วิเคราะห์หุ้น TREE FinTech โตแรง 16%แต่ทำไมยังขาดทุน ผ่าตัดด้วย 23 หลักการ ซื้อหรือหนี สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาผ่าตัดหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดตัวหนึ่งในกลุ่ม FinTech หุ้น TREE ครับ ผู้ดำเนินรายการ คำถามใหญ่ของหุ้นตัวนี้คือทำไมบริษัทที่รายได้โตแรงถึง 16%ต่อปี ถึงยังขาดทุนสุทธิอยู่ หุ้นตัวนี้คือโอกาสหรือกับดักกันแน่ ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะใช้หลักการวิเคราะห์ 23 ข้อ มาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือก ตั้งแต่พื้นฐาน งบดุล ไปจนถึงกลยุทธ์ราคา ว่ากันทีละข้อครับ ก่อนอื่น TREE คือใคร เขาคือบริษัทฟินเทคขนาดใหญ่ Large Cap มูลค่าตลาดกว่า 38,000 ล้านดอลลาร์ โมเดลธุรกิจคือเป็นแพลตฟอร์มเชื่อมโยงผู้ซื้อผู้ขายในตลาดการเงิน จุดเด่นคือรายได้ที่เติบโตเร็วมาก แต่จุดอ่อนก็ตามมาคือกำไรที่ยังไม่มา เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาเริ่มที่จุดแข็งที่ทำให้หุ้นตัวนี้น่าสนใจกันก่อนครับ ข้อแรก การเติบโตของรายได้ ข้อ 1 รายได้ Q2 โตถึงบวก 16.09% year on year นี่คือสัญญาณของหุ้น growth stock ที่ชัดเจนมาก คะแนน2/2 ข้อ 2 งบดุลแข็งแกร่ง ข้อ 4 อัตราหนี้สินต่อสินทรัพย์แค่ 30.98%ถือว่าต่ำมาก บริษัทมีกระสุน มีความมั่นคงทางการเงินสูง คะแนน2/2 และข้อ 3 ศักยภาพตลาด ข้อ 17 19 ตลาดฟินเทคยังมี TAM ที่ใหญ่มาก และ TRYE มี Network Effect ที่ดี สรุปง่ายๆ คือ โตเร็ว หนี้ต่ำ ตลาดใหญ่ ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรามาดูธงแดงที่นักลงทุนต้องระวังให้ดีครับ นี่คือหัวใจของหุ้นตัวนี้เลย ธงแดงที่ 1 ยังขาดทุนสุทธิ ข้อ 2 แม้รายได้จะโต แต่ Q2 ล่าสุด บริษัทยังขาดทุนสุทธิลบ 8.89 ล้านดอลลาร์ คะแนน1/2 ธงแดงที่ 2 และใหญ่ที่สุด EPS แย่ลง ข้อ 5 นี่คือจุดที่น่ากังวลที่สุดครับ กำไรต่อหุ้นหรือ EPS ไม่ใช่แค่ไม่โต แต่แย่ลง ท่อ EPS แย่ลง เนื่องจากบริษัทใช้เงินลงทุนหนัก เพื่อขยายธุรกิจ และซื้อไกลที่เกี่ยวข้องในระยะแรก ธงแดงที่ 3 valuation เพราะบริษัทยังขาดทุน เราจึงคำนวณ PE ไม่ได้ นั่นหมายความว่าราคาหุ้น 63.62 ดอลลาร์ที่เราเห็นในวันนี้ มันคือราคาที่ตลาดจ่ายให้กับความคาดหวังในอนาคตล้วนๆ ไม่ได้จ่ายให้กำไรในปัจจุบัน คะแนน0/2 แม้ว่ากำไรจากการดำเนินงาน หรือ Operating Income จะเป็นบวก 1.34M แต่พอบวกค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ดอกเบี้ย ภาษีเข้าไป กลายเป็นขาดทุนสุทธิครับ รวมคะแนนทั้ง 23 ข้อ หุ้น TREE ได้คะแนนรวมไป 28 พับ 46 สรุปคะแนน TREE ระดับคุณภาพ 60.83 100 ปานกลาง การให้ดาว 3/5 ดาว ศักยภาพเติบโต 4 ดาว ดีมาก ความเสี่ยง 3 ดาว ปานกลางถึงสูง คะแนนระดับ 60.87 ถือว่าปานกลางครับ มันคือหุ้นที่โตดีแต่เสี่ยงชัดเจน ทีนี้กลยุทธ์ทำเงินของหุ้นตัวนี้คืออะไรครับ การลงทุนใน TREE วันนี้ คือการเดิมพันว่าการเติบโตของรายได้ที่แข็งแกร่ง และ Network Effect ของแพลตฟอร์ม จะสามารถผลักดันให้บริษัทพลิกกลับมาทำกำไรสุทธิได้ในอนาคตครับ Key Trigger หรือสัญญาณสำคัญที่เราต้องจับตาคือ การประกาศ Net Income เป็นบวกอย่างต่อเนื่องครับ ถ้าทำได้เมื่อไหร่ หุ้นตัวนี้มีโอกาสไปต่อไกลมาก คำถามสุดท้าย แล้วจะซื้อขายยังไง ย้ำว่านี่คือการวิเคราะห์เพื่อการศึกษา ไม่ใช่การชี้นำนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 63.62 ดอลลาร์ จากการวิเคราะห์เรามองกลยุทธ์ดังนี้ครับ จุดเข้าหรือสะสมความเสี่ยง 55.00 ถึง 63.00 ดอลลาร์ รอจังหวะย่อตัวจากความกังวลเรื่องกำไร จุด cut loss stop loss 50.00 ถึง 54.00 ดอลลาร์ ถ้าหลุดแนวนี้แปลว่าตลาดกังวลหนัก ราคาเป้าหมาย upside 120 ถึง 150 ดอลลาร์ ระยะเวลาลงทุน 3-5 ปี ต้องเป็นเงินเย็นและรอการ turn around นี่คือเกมสำหรับนักลงทุนระยะยาว 3-5 ปี ที่อดทนรอการเติบโตเปลี่ยนเป็นกำไรได้เท่านั้นครับ สรุปจุดแข็งจุดอ่อน สรุปนะครับ TREE เป็นหุ้นอนาคตที่ปัจจุบันยังเจ็บตัว คุณภาพปานกลาง 60.87 คะแนน มีจุดแข็งที่การเติบโตและงบดุล แต่มีธงแดงใหญ่คือ การขาดทุนสุทธิและ EPS ที่ลดลง เป็นการลงทุนในหุ้น Growth Stock ที่มีความเสี่ยงชัดเจนครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่า TREE จะพลิกกลับมาทำกำไรได้เมื่อไหร่ หรือคิดว่าราคานี้แพงไปสำหรับหุ้นที่ยังขาดทุน คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์หุ้นแบบเจาะลึก 23 ข้อแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ